ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ค่ะ
ครับ วันนี้มาหลายช่อง
โอ้ย
ปาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมา
ทีมงานมาเบิดเลย
ครับ
สิบช่อง
อยู่ไฮอยู่นะอยู่ป่าอยู่ทง
วันนี้ จ้าแม่นค่ะ
นอนหลับฝันดีบ่
นอนหลับฝันดีอยู่นะอยู่บ้านบ่ฝัน บัดอยู่นะนี่ฝันหกโตฝันหกโตฮอดละเมอว่าเอ้าถ้านอนอยู่นะอีหลีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะนี่ก็บอกติเพิ่นบอกว่าเอ้าหกโตฟ้าวจดเอาไปสิจดทันละเนาะก็จำได้แตะอ่าสามโตท้ายแล้ว
อืม
อืมเป็นผีผีอยู่นะแม่นบ่
แม่นเจ้าเจ้าเจ้าที่เจ้าทาง
อัน อันอยู่ไส
เสเส
ศาลพระภูมิอยู่หม้องใด
ที่บ่มูพูนอัน
สัน
ศาลพระภูมิอยู่นั่นเด้
ตะตูบตูบที่บ่เจ้าทางลงอ่ะนะตูบ
โอ้นั่นเฮา
ตูบ งวดศูนย์สี่เด้อเพิ่นบอกว่านี่
อืม
กูน่ะ
บ่เอาเพิ่นบอกว่าศูนย์สี่เด้อ
โอ้นาเพิ่นคืองามแต่ว่า
ศูนย์สี่ก็บ่เอาแล้วก็มาเนี่ยศูนย์สามศูนย์สามเพิ่นก็บอกไล่งวดเลยบัดนี้มีบัดนี้งวดนี้เอ้า
นั่นบ่ที่ตรงนั้นน่ะ
สิ สิ
กระปีบเก่านั่นบ่
แม่นแม่นเขาว่าอ่า
เพิ่นเรียกเรียกกันผีตาแหกดิ
เป็นตูบตูบตูบนะ ตูบนะแม่น
ตูบนะผีผู้เฒ่าอยู่นั่น
จ้ะผีผู้เฒ่าตะเกาตะแกเป็นเที่ยวที่อันเก่าเพิ่นเที่ยวทางนี่นะ
โอ้ ครับ
จ้ะ
เป็นผู้ผีผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายมาบอก
แม่นผู้ชายผู้ชายสังกะปุงสังกะปุง
ผู้ชาย
อืม
จ้ะชื่อสังกะปุง
ชื่อหยังก่อน
ชื่อหยังก็
สังกะปุง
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 อ่า สังกะปุง
ปู่สังกะปุง
เอ่อปู่สังกะปุง
ผู้สังกะปุงคืออย่างน้อยบักทีนี้
จ้ะ เป็นอยู่เฝ้านาอยู่นะนะ
เฒ่าน้าอยู่นี่เต
อืม
จ้ะแม่น
เป็นผู้เฒ่าโบราณ
เป็น
จ้ะ
ผู้สังกะปุงอืม
บรรพบุรุษผู้เป็นเจ้าของให้เจ้าของนาอยู่นี่แหละเนาะ
สังกะปุง จ้ะ อันนี้เลขฝันเด้อ
ปู่สังกะปุง
เลขฝันนะครับ
หืม
อืมเลข
เลขฝัน
ฝันได้
ฝันตัวนี้เด้
ฝัน
เอาฝันว่าจังไดนะเพิ่นมา
อ ทิ้งอีกสามตัวไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเพิ่นบอกว่า
ฝันเพิ่นมาจังไดเราความฝันนิดหนึ่ง
จำ
เพิ่นว่าอ้าวใส่อันถ้าถ้าอยากให้ถืออีกงวดนี้ให้บอกเลขหกตัวเพิ่นบอกหกตัวจำได้ตั้งสามตัวท้าย
อืม
อืม
อีสามตัวหน้าจำบ่ได้ แล้วเมื่อขอนนั้นสิแจ้งเนาะช่วงตีสามตีสามกับตีสี่นี่แม่นค่ะอีหลีเด้นี่อันนี้เด้อเลขฝันแล้วมันสิตรงกับเลขสูตรบ่อันนี้เลขฝัน
เอานี่ละเอาสามตัวไทายก็เอา
นอนนะ
อ่านอนนะ
เอา
เลข
เอา เอาเลข
ฝัน
เอาความฝันก่อน เดี๋ยว
อ่า เลขฝันอ่า
เดี๋ยวค่อยเอาเลขสูตร
อันนี้เลขฝันเด้อจ้ะ
อ้าวฝัน
อ่า ฝันเลขฝัน
อีหยังนั่น
สี่
ห้าศูนย์สามอีหยังนั่น
บ่นี่
โอ้อันเก่า
สี่ อันนี้เลขฝันนี่
โอ้บ่เห็น
เอ๊ะเห็นบ่
เออนั่นละ
เห็นยังเลขฝันนี่เลขฝัน
เห็นแล้ว
ฝันได้หกตัวแต่ว่าน้อง
จ้ะ แม่นแต่ว่าจำได้แค่สามตัวท้าย
อ๋อ
อ๋อเอาลง
โอเค
ฝันได้
จ้ะอันนี้เลขฝัน
สี่ศูนย์สอง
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 ค่ะ
เอาเอฟ
นี่อันนี้เลขเลขสูตรเด้อบาดนี่จดเหตุทันเด้อนี่เลข
ซีอ่ะ ไปไปตัดเอา
เดี๋ยวน้องแนนน้องแนน
ที่มันออกด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลขสูตร
โอเค
น้องแนน
จ้ะอือฮึ
บอกความฝันให้ได้จากแปดนาทีก่อนเราโซเสลียไปก่อน
โอเคอ่าเลข ก็คือแบบว่า
ปกติคือมานอน
เพิ่น
ภูมิภูมิ
น้ำมาพงมาฝันเป็นยังไงบ่สินะ
ฝันต่องวดเลยฝันว่าอ่าที่งวดมันออกหาศูนย์สี่เพิ่นก็บอกว่าอั่นผู้ชายผู้ชายนี่ก็เป็นน้ำหาคนตายก็ศูนย์ศูนย์สี่จังซี่นะเพิ่นบอกว่าเอามีคนตายโอ้นั่น
โอ้
มีมีคนตายอ่ะ
มันจะหูจะ
อัน
กล้องคอหัก เดี๋ยว
เลขโลงศพน่ะนะก็บ่เชื่อเพิ่นเด้เพิ่นบอกสามตัวสามตัวตรงเลยว่าในความฝันว่าอั่นห้าศูนย์สี่แล้วก็งวด
มันบ่หมุนแน่นๆเนาะ มาตั้งไหมนี่ ดีตัวมันบ่เอาเครื่องอื่นลงนำ
บางหันเพิ่นบ่บอกสามตัวเพิ่นบอกแค่ศูนย์สามแต่เจ้าของมักสามศูนย์เลขสูตรเจ้าของน่ะนะ
ค่ะ
อืม
เลขสูตรเจ้าของน่ะสามศูนย์แต่เลขฝันก็ศูนย์สาม
อ๋องวดก่อนนี่กับฝันได้คือกัน
จ้าแม่น
นอนอยู่หน้านี่คือกัน
ฝันได้ศูนย์สามแม่นนอนอยู่นะคือกันสองสามงวดติดแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
สามงวดติด
แสดงว่าภูมิอยู่หน้านี่เพิ่นดี
แม่นเพิ่นเปิดให้เพิ่นเปิดให้เพราะว่านั้นเฮ็ดทางใหม่ให้เพิ่นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดทางเที่ยวมาใหม่ก็เลยว่า รอบที่อั่นถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหนูสิดันใหม่ให้อวยรถใหม่ขอเฮ็ดให้มันเปิดใหญ่กว่านี้พี่น้องสิได้ลงมาเล่นน้านำนะ
ค่ะ
เพราะว่าแนสิจัดมุมให้นั่งเล่นถ้าพี่น้องมาเอิดนั่งเล่นเป็นซุ้มเนาะเป็นซุ้มน้อยๆนั่งเล่นสี่ซุ้มพอ
ค่ะ
แค่ได้เม้ามอยกันเอาจัดเครื่องดื่มมื้อใดอยากดื่มกันก็นัดมื้อกันมาดื่มกัน
ค่ะ
ตั้งวงกันเลยจั่งซี้นะมื้อนี้มันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาเลี้ยงพี่น้องก็ให้มาอยู่เล่นอยู่ทุ่งนำกันจั่งซี้นะจ้ะนั่นล่ะบัดนี้ก็
ค่ะ ประมาณ
อยู่บ้านอยู่บ้านบ่ฝันจักเที่ย
เลยว่า บ่ฝันแหม
ติ
แต่อยู่นี่ฝันดีบรรยากาศมันดี
มามานอนนานี่ฝัน
แม่นบรรยากาศมันหลับสนิทแม่นบ่ล่ะ
อืม บัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็อั่นสังสังกะปุงเพิ่นก็สิแบบว่าอ่ามาเล่นนำลูกนำหลานก็สิว่าอั่น
สังกะปุง อืม
เอออันถูกมาแล้วหนูก็ว่าจั่งซี้ถ้าให้ถูกน่ะให้หนูสิเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงหัวหมูกับเป็ดพร้อมก็ได้เลี้ยงอีหลี
ค่ะ
เลี้ยงไก่เพิ่นก็เลยว่าเอ้าถ้างวดนี้สิให้หมานอีกอะมามาบอกหกโตโลดบัดนี้เพิ่นก็บอกหกโตบัดนี้เจ้าของน่ะจำได้แค่สามโตท้ายซั้นแหล้วก็นี่ล่ะก็ได้ก็ได้สี่ศูนย์สองก็
อันนี้ก็เป็นความฝัน
ก็บ่รู้เด้อค่ะก็ก็คือลองเสี่ยงเบิ่ง
อ้าวเป็นความฝันเนาะ
ค่ะ
อ่า
เป็น
บัดนี้เลขแนวทาง
จักมากบ่มากติน้องแน่น เบิ่งทางหลังน้องแน่นพุ่นน่ะติด
จ้า
ไสเอาแม่น
พุ่นเด้
อืม
หยังพุ่นน่ะซากลากโอ้โห
เอาลอตเตอรี่ <laughs> สะเต็มอยู่ยามมันบ่ถูกอะ
เอออัน
ติด
ยามบ่ถูก
บ่ถึก
ไว้เป็นที่ระลึกว่ะ
อะสะเต็มจ้า
ติดไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งขึ้นหลายแน่น่ะ
อ่าตอนนั้นเนาะมันบ่เข้าเดะ
งวดงวดว่างหันเกือบถึกรางวัลที่หนึ่งบ่แม่นบ่
จ้า แม่นหนูซื้อสี่หกเก้าห้าศูนย์สามมันออกสี่สามสี่ห้าศูนย์สาม
ผิดอัน เออ
อ่าจะได้แท้
อืม ผิดผิดอยู่สองตัว
อืม กับงวดหกศูนย์เก้าน่ะกะพลาดสามโตน่ะกะพลาด
อืม
ใกล้แล้ว
เกือบได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
แม่นเพราะว่าดวงน้องแนนเพิ่งมาแล้วเพราะว่าอายุสี่สิบสี่สิบเอ็ดก็ออกศูนย์สี่บัดสี่หนึ่งบ่ออกออกสามหนึ่งแหมก็จั่งซั้นแหล้วเอาเลขคือคือคือเข้าแท้ตรงกันแท้ตรงกับเลขความฝันเนี่ยปะเฮ็ดจั่งใดก็รวยเด้อนำกันเด้อเนี่ยมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบช่องถูกนำกันหมดเด้อสามตัวตรงอีหลีเด้นี่
ค่ะ
ตามตัวตรง
จะได้ม่วนนำกันอยู่เด้ นี่อัน
สี่
อันนี้เบิ่งเด้อแต่ว่าเลขของแนนมันที่เด็ดแต่ว่าไหลลงแต้มหนึ่งแม่นบ่ไหลขึ้นแต้มไหลขึ้นแต้มลงแต้มบัดนี้
สี่ศูนย์สอง อืม
มันเป็นศูนย์สามจากศูนย์สี่เป็นศูนย์สามไหลลงแต้มเดียวแม่นบ่
อืม
ห้าห้าศูนย์สี่เป็นห้าศูนย์สามบัดนี้ห้าศูนย์สองเลขของน้องแนนเองหาเป็นห้าศูนย์สองเด้
อืม อันนี้เลขสูตรเนาะ
อันนี้เลขสูตรตามสูตรแต่ว่าแนนบ่ติงอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง รอเบิ่งอีก
อันนี้เลขฝันมันสิขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่
รอเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง
เลขฝันเขาบอกว่าให้ผีบอกหนคนบอกขึ้นแม่นบ่ผีบอกหน
เราเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ
หนก็ซื้อขึ้นบ่ล่ะ
โหน
หนน่ะคำว่าหนน่ะกับห้าศูนย์สองตรงกับเลขสูตรเด้นี่ อันนี้เลขสูตรเด็ดเท่านี้เด้นี่
จะเฝ้าเลขสูตร เอาเลขฝันก่อน
อ่าอันนี้เลขฝันเออโอเค
มา มาแจงให้พี่น้องเบิ่งก่อนสี่ศูนย์สองนี่ถ้าตัดเป็นสองตัวนี่จะจะได้ตัวใดเขียนเขียนหน้าไม่ก็ได้
อืม แม่นสองตัว อ่า โอเค
เอาเขียน
เปิดไปหน้าไหม
ซ่อนหนาไหมเออ
เอาเปิดหน้าไม่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลขสูตรต้องอธิบายให้พี่น้องฟังอีกทีนึง
อืม จ้าแม่น
เพราะว่าตัดสอง
อันนี้
อืม
ตัวให้เพิ่นนำนะ
แม่นตัดตัดสองตัว
อ่ะ
เขาเอาเลขฝันนี่สี่ศูนย์สองแล้วก็
แม่นๆเนาะอ่าเลขฝัน อ่า
ตัดออกให้เพิ่นมันมันจะได้ตัวใดแน่จังสี่นะเออนี่
เออนี่ตัวใหญ่
อืม
สี่ศูนย์สองนี่ฝันได้หกตัวแต่ว่าจำได้
จำได้ส่ำนี้
สามตัวท้ายเนาะ
เอาส่ำนี้เพิ่นให้ส่ำนี้ก่อนเพิ่นว่าพอได้กินไปก่อน
ได้สี่ศูนย์สอง ศูนย์สองเนี่ย
กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิบ่เลี้ยงเพิ่นละยากอีกนะเพิ่นว่า
เอาซ้ำนั่นบ่บ่เอาอีกบ่สองตัว
แม่น
แค่นั้นละ
ส่ำนี้ส่ำนี้
ให้เพิ่นตัดเอา
เอาให้เพิ่นตัดเอาเองน้ำอ่ะ
ตัดเอานี่แหมส่ำนี้หนึ่ง
เอาโซ่แคปพี่น้อง
เอาโซ่อีกเทื่อหนึงเลขฝันน้องแนนนะครับเอา
อืม
ตัวบักใหญ่
อืม
แกงอิ่ม
สี่ศูนย์สอง
อืม
มานอนอยู่นะนี่ฝันนี่งวดที่สามแล้วแม่นบ่
ศูนย์สอง
จ้ะจ้ะงวดที่สามแล้ว
งวดที่สามที่ฝัน
จ้ะ
แยกมาทางนี้นะจ้ะ
เอาไปทางคุณให้เพิ่นทายน้ำเนี่ย
กี่ปูยังก็
เออสังกะปุง
สัง
ปูสังกะปุง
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 ปูสังกะปุงเด้อ
อันจ้ะ
ที่ทางเขาน่ะแม่น
ปูสังกะปุง
แม่นตูบนั่นล่ะเพราะหนูเฮ็ด
บ่ค่ะ
ตูบ
ให้เพิ่นใหม่เด้น่ะ
ว่า
ตูบเป็ด
ตั้งให้เพิ่นใหม่เด้น่ะตะกี้อั่นหักลง
ค่ะ
แต่จำซื้อยากแต่นอบัดนี้ปูสังขปุง
จ้ะหักลงอ่า
บ่ยากหรอกสังกะ
สังขปุง
สัง
ปุง
สังกะปุงสังกะปุงจ้ะ
สังกะปุง
ครับผมอ่านี่คือเป็นความฝันของน้องแนนนะครับผม
น้องแนนนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็จะค่อยมาตามสูตรเราอีกเนาะ
เลขสูตร
อืมเดี๋ยวค่อยตามสูตรครับผม
อ่าตามค่อยตามเลขสูตรเอาเลขฟันไปก่อน
โอเคครับผมอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องแนนมากๆครับผม
จ้ะโอเค ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
จ้ะ ค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ